ใช่ไหมอ่ะ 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 ใช่ไหมใช่เด็กคนเมื่อกี้ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่เด็กคนเมื่อกี้ปะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ดูชื่อไม่ทัน ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะ ถ้าใช่อย่าเอาให้ลบยาวเลย ปากไม่ดีนิสัยเสีย เล่นเกมบุปการีไม่สั่งไม่สอน
ไปตรงนั้น
ออกจากลบเปล่า ถ้าไม่เปิดไมค์พูดอะ ไม่เปิดไมค์พูดอยากลบเปล่า ใช่ปะวะ ให้โอกาสพูดแล้วนะ
ช่วยด้วย
รีแรงแค่เนี้ยไม่ใช่ปัญหานะ
เยี่ยมเลย
ใช่วะวะเมื่อกี้
Hot drop. Stay alert.
ใช่เด็กเมื่อกี้ปะนะ แต่กลับไปดูประวัติยังไงวะเนี่ย
Got a gun!
ไม่ใช่สีแดงนะตีเนี่ยบอกเลย อย่าที่อาจปากเสียกับคนอื่นเขา จะด่าถึงโคตรเงาสักหลาด
ของอยู่นี่
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้เนี่ยไม่มีใครบอกเนี่ยคนนี้จะโดนกูด่าแหละทีนี้ กูแทบจะไม่อยากถือปืนยิงเลยเมื่อกี้กูไปดู พอกูเจอคำพูดไก่เอ้ยกระจอกเอ้ยเนี่ย
Number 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 ตัวสั่ง
เอาเลยเพื่อนไอ้วอลไม่มีแล้ว
ขอบคุณนะ
ใช่ดิเสียงเนี้ยกูจำได้ เมื่อกี้ ด่ากูไก่อะด่ากูกระจอกด่าพวกกูเนี่ยแหละ กูจำได้เบอร์เนี้ยใช่ปะ
Double kill. Triple kill.
ถ้าใช่เห็นไหม ว่าคนอื่นเขาไก่ว่าคนอื่นเขาก็จอกเขาอุตส่าห์ชุบตัวมา
ตามมา
แต่เสียงเมื่อกี้กูจำได้กูว่าเสียงเมื่อกี้เลยนะเนี่ย ใช่ปะ อันนี้จะกลัวจังเลยกระดิก ยานไง ถามว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่บอกถ้าใช่กูจะได้ออกจากเกม
Hitless mission accepted. Capturing the revival point.
ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะตั้งใจมาแก้แค้น จะได้ไม่ปากดีกับคนอื่น ไม่รู้ใช่ไม่ใช่เนี่ย ทำผิดก็รู้จักขอโทษไม่ใช่ปากแสบ ใช่ไม่ใช่เนี่ยแต่กูไม่เล่นนะเนี่ย กูเดินเล่นทั้งเกมกูบอกเลย ไม่บอกกูดีนะ
Capturing the revival point.
กูว่าใช่อ่ะเบอร์4อ่ะเบอร์เมื่อกี้นั่นแหละ ที่ปากแซบเมื่อกี้
ไปตรงนั้น
ก็เสี ยงน่ะใช่เลยเสียงเมื่อกี้เนี่ยแหละ เสียงที่ด่าเสร็จแล้วก็มา
ไปตรงนั้น
เนี่ย ถ้าไม่ใช่นะปาก